สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยา วุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรม 2 เปโตรนะครับ บทที่ สอง ตั้งแต่ข้อ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง ด้วยกันครับ
สองเปโตร บทที่สอง ข้อสิบสอง ถึงยี่สิบสอง
แต่ว่าผู้สอนเท็จเหล่านี้เป็นเหมือนสัตว์ที่ไร้ความคิด ที่ทำตามสัญชาตญาณเกิดมาเพื่อถูกจับและถูกฆ่าพวกเขาประณามสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจเลย พวกเขาจะถูกทำลายอย่างสัตว์เหล่านั้นพวกเขาจะได้รับทุกข์เป็นโทษแห่งการอธรรม เขาทั้งหลายถือการเสเพลเฮฮาในเวลากลางวันเป็นความเพลิดเพลินพวกเขาเป็นจุดด่างพร้อยและรอยมลทินและประพฤติการเสเพลเฮฮาเมื่อกำลังกินเลี้ยงกับท่านทั้งหลาย ดวงตาของพวกเขามีแววที่เปี่ยมด้วยความใคร่ในการล่วงประเวณี ไม่สิ้นความกระหายในบาป พวกเขาล่อลวงคนที่ใจไม่มั่นคง ใจของพวกเขาชินกับความโลภ เขาเหล่านั้นเป็นพงพันธุ์ที่ต้องคำสาป พวกเขาละทางที่ถูกต้อง หลงเจิ่นไปตามทางของบาลาอัมบุตรโบโซ ผู้ซึ่งโปรดปรานสินจ้างที่ได้มาจากการอาธรรม แต่บาลาอัมก็ถูกตำหนิในการละเมิดของตนเอง ลาใบ้ตัวหนึ่งพูดเป็นภาษามนุษย์ และได้ยับยั้งอาการคลุ้มคลั่งของผู้เผยพระวจนะคนนั้น ผู้สอนเท็จเหล่านี้เป็นบ่อที่ไร้น้ำเป็นหมอกที่ถูกพายุพัดไป พระองค์ทรงเตรียมที่มืดมิดสำหรับคนเหล่านั้นแล้ว เพราะว่าพวกเขาพูดโอ้อวดอย่างเลื่อนลอย และใช้กิเลสตัณหาของเนื้อหนังดักจับคนทั้งหลายที่กำลังหนีไปจากพวกที่ดำเนินชีวิตในความหลงผิด พวกเขาสัญญาว่าจะให้เสรีภาพกับคนเหล่านั้นแต่ตัวเองยังเป็นทาสของความเสื่อมทราม เพราะว่าผู้ใดพ่ายแพ้แก่สิ่งใด เขาก็เป็นทาสของสิ่งนั้นเพราะว่าถ้าหลังจากพวกเขาหลีกหนีจากมลทินทั้งหลายของโลกแล้ว โดยการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและผู้ช่วยให้รอดของเราแต่พวกเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้แก่มลทินชั่วเหล่านั้นอีกบั้นปลายของพวกเขาก็กลับเลวร้ายยิ่งกว่าตอนต้น เพราะว่าถ้าพวกเขาไม่ได้รู้จักทางชอบธรรมนั้นเสียเลยก็ยังจะดีกว่าที่พวกเขาได้รู้แล้วแต่กลับหันหลังให้วิสุทธิบัญญัติที่ทรงมอบแก่พวกเขานั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็เป็นไปตามสุภาษิตซึ่งเป็นความจริงที่ว่า สุนัขเลียกินสิ่งที่มันสำรอกออกมา และสุกรที่คนล้างมันให้สะอาดแล้วกลับลุยลงไปนอนในโคลนอีก
เมื่อวานเราก็ได้พูดถึงของปลอมก๊อปเกรด เอ นะครับแล้วก็วันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันมานะครับวันนี้เราอยากจะพูดถึงบ่อไร้น้ำนะครับทำไมถึงเรียกว่าบ่อไร้น้ำเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับบ่อน้ำนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลทรายกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คนเนี่ยเดินทางมานานๆเนี่ยนะครับแล้วไปเจอบ่อน้ำเนี่ยโอ้โหมันคือขุมทรัพย์นะมันคือโอเอซิสมันคือสิ่งที่เขาแบบอยากจะกระโจนลงไปนะครับแล้วก็มันมีความคาดหวังไงครับว่ามันจะมีน้ำมันมีความชุ่มชื่นใจที่อยู่ในบ่อนั้นนะครับแต่พี่น้องที่รักครับถ้าเกิดว่าพี่น้องพยายามควานหาพยายามสาวเชือกนะครับตักน้ำกี่ครั้งก็แล้วตักน้ำกี่ครั้งก็แล้วเต็มไปด้วยฝุ่นไม่มีน้ำสักหยดหนึ่งเราคงจะทำไมครับผิดหวังใช่ไหมครับพระเจ้ากำลังบอกกับเราเช่นเดียวกันนะครับว่าการที่เราติดตามผู้สอนเท็จติดตามผู้เผยพระวจนะเท็จก็เป็นเหมือนกับการที่เราพยายามที่จะเข้าไปสู่บ่อไร้น้ำนั่นเองนะครับพระวจนะพระคำตอนนี้นะครับได้เริ่มต้น ที่บอกกับเราถึงลักษณะของคนที่เป็นผู้สอนเท็จนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้สอนเทียมเท็จทั้งหลายเนี่ยว่าเขาเหล่านี้เป็นเหมือนสัตว์ที่ไร้ความคิดที่ทำตามสัญชาตญาณเกิดมาเพื่อถูกจับและถูกฆ่าพวกเขาประณามสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจเลยพวกเขาจะถูกทำลายอย่างสัตว์เหล่านั้นนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับก็คือในผมเป็นนักจิตวิทยาใช่ไหมจิตวิทยามันจะมีคำว่า id super ego id ก็คือสัญชาตญาณนะครับ super ego คือศีลธรรมแล้วเราก็มี ego ในการตัดสินใจนะครับพูดเหมือนกับว่าคนที่เป็นผู้สอนเท็จนะครับเขาใช้ id เขาใช้สัญชาตญาณพูดง่ายๆก็คือเขาใช้เนื้อหนังนะครับเขาใช้เนื้อหนังในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องอยากจะแยกแยะนะครับว่าคนที่สอนเท็จเป็นยังไงพี่น้องจะเห็นเลยว่าเขาจะใช้เนื้อหนังในการดำเนินชีวิตนะครับและสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าพวกเขาจะทำไมครับพวกเขาจะ ทำในสิ่งบางอย่างก็คือว่าเขาจะลบหลู่ในสิ่งที่เป็นสิทธิอำนาจที่พระเจ้าเนี่ยให้ไว้กับบางคนนะครับเช่นถ้าพี่น้องเคยเห็นใครบางคนเนี่ยโจมตีอาจารย์คนอื่นนะครับเช่นบอกว่าสอนน่าเบื่อจังเลยนะครับสอนอย่างนั้นสอนอย่างนี้แล้วก็ discredit เขานะครับพระเจ้ากำลังพูดถึงคนแบบนี้นะครับการที่เราการที่เราสอนพระคำของพระเจ้านะครับเราอาจจะมีสไตล์การสอนที่แตกต่างกันนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสไตล์นะครับแต่มันเป็นเรื่องของการ exegesis หรือว่าเอาความจริงของพระเจ้าเนี่ยออกมานำเสนอให้กับประชากรของพระเจ้าแกะของพระองค์เนี่ยได้กินอย่างอิ่มหนำเพื่อจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นผู้สอนพระวจนะนะครับเราเป็นทีมเดียวกันเราเป็นคนงานของพระเจ้าดังนั้นเราไม่โจมตีกันเองครับเราไม่เราไม่กล่าวโทษกันเองนะครับแน่นอนนะยกเว้นถ้าเขาสอนผิดนะครับเราคงเตือนสติเราคงบอกกับเขานะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้น่าจะไม่ถูกหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าเขาหลงไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้สอนเท็จจริงๆเราคงบอกกับลูกแกะของเราว่าให้ระมัดระวังคนเหล่านี้เอาไว้นะครับแต่เราจะไม่ discredit ใครนะครับเราจะไม่โจมตีอาจารย์คนนั้นโจมตีอาจารย์คนนี้ขโมยลูกแกะคนอื่นเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับมันเป็นเสรีภาพของลูกแกะที่เขาจะมีสิทธิ์เลือกนะครับไม่ใช่ว่าลูกแกะของเรานะครับมีใจ อยากจะไปอยู่โบสถ์นั้นแน่นอนนะครับเราก็เป็นลูกแกะของเราเราก็หวงเราก็รักนะครับแต่ว่ามันเป็นเสรีภาพของเขานะเพราะว่าแกะทั้งทุกตัวเนี่ยเป็นของพระเยซูคริสต์นะไม่ได้เป็นแกะของผมหรือเป็นแกะของอาจารย์คนไหนนะครับเพราะนั้นเราจะไม่ทำการ discredit อาจารย์คนนั้นเพื่อให้ลูกแกะยังอยู่กับเราเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับพระคำของพระเจ้าก็ยังบอกกับเราต่อไปอีกนะครับว่าในข้อสิบสามนะครับเขาทั้งหลายเนี่ยก็ถือการเสเพลเฮฮาในเวลากลางวันเป็นความเพลิดเพลินพวกเขาเป็นจุดด่างพร้อยและรอยมลทินและการประพฤติเสเพลเฮฮาเมื่อกำลังกินเลี้ยงกับท่านทั้งหลายนะครับก็หมายความว่าในการสามัคคีธรรมในการสามัคคีธรรมนะครับ กับผู้เชื่อด้วยกันเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบอย่างนะครับชีวิตของเขาเนี่ยมีข้อที่เป็นข้อตำหนิมีข้อที่เป็นข้อแตกต่างนะครับแล้วก็ไม่เป็นแบบอย่างกับผู้เชื่อนะครับพี่น้องครับพี่น้องมีความเชื่อในขณะที่ว่าเป็นผู้สอนได้เนี่ยชีวิตของเราต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราสอนนะครับ พี่น้องสอนให้คนทำไมครับพูดจาโดยการบังคับลิ้นของตัวเองในพระธรรมยากอบนะครับเราก็ต้องรู้จักบังคับลิ้นเหมือนกันนะครับเราสอนคนที่เป็นสมาชิกในคริสตจักรบอกว่าพูดจาให้เกียรติคนอื่นนะครับพูดจาไพเราะพูดจาด้วยความสุภาพเราก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันไม่ใช่ว่าพอตัวเราเองนะครับเราก็สาดเสียเทเสียกับคนที่เราอารมณ์เสียใส่ หรือแม้กระทั่ง ใน Facebook นะครับ status ของเราเนี่ยเวลาการวิพากษ์วิจารณ์บางเรื่องที่เรามีความเห็นต่างเนี่ยถ้าพี่น้องสอนเรื่องความสุภาพพี่น้องก็ต้องเขียนด้วยความสุภาพนะครับไม่งั้นมันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเป็นนะครับแล้วเราไม่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับคนที่เราสอนได้เลยนะครับพระคำตอนนี้ยังบอกต่อเราไปอีกนะครับแล้วก็มีให้ภาพเปรียบเทียบด้วยนะครับเหมือนกับบาลาอัมนะครับที่ไปสาปแช่งคนอิสราเอลนะครับตามการจ้างนะครับเพราะนั้นเราไม่ทำแบบนี้นะฮะเราไม่ทำตามอามิสสินจ้างนะครับข้อสิบเจ็ดเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกกับเหมือนในหัวข้อวันนี้นะครับบอกว่าผู้สอนเท็จเหล่านี้เป็นบ่อที่ไร้น้ำเป็นหมอกที่ถูกพายุพัดไปพระองค์ทรงเตรียมที่มืดมิดสำหรับคนเหล่านั้นแล้วนะครับบ่อไร้น้ำก็คือน่าจะมีน้ำแต่ไม่มี นะครับหมอกนะครับที่ถูกพัดไปก็หมอกก็คือฝนนะครับฝนมันตั้งเขาแล้วทำท่าเหมือนจะตกแต่ไม่ตกพี่น้องเคยเจอใช่ไหมครับในกรุงเทพเราคงไม่อยากให้ฝนตกแน่นอนนะมันจราจรติดขัดแต่เวลาคนที่เป็นเกษตรกรคนในสมัยโบราณเนี่ยน้ำและน้ำฝนเนี่ยถือว่าเป็นชีวิตนะเพราะนั้นเวลาที่มันตั้งเขาแต่มันไม่ตกมันเป็นความใจหายมันเป็นความรู้สึกเสียดายนะครับเพราะนั้นคนที่เป็นผู้สอนเท็จของปลอมทั้งหลายเนี่ยนะครับเนื้อในของเขาไม่มีอะไรเลยครับเขามีแค่การโจมตีคนอื่นเขามีแค่ความหวือหวาเขามีแค่รูปลักษณ์ที่ดูดีนะครับคือดูดีภายนอกดูแล้วเหมือนมีน้ำแต่ไม่มีครับ เพราะนั้นเวลาที่พี่น้องไปฟังคำสอนของเขาพี่น้องจะได้ยินได้ฟังพระคำจริงๆน้อยมาก นะครับมีแต่ประสบการณ์ นะครับไม่มีหลักการนะครับเพราะนั้นเนี่ยประสบการณ์ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ประสบการณ์ต้องอยู่ภายใต้หลักการของพระเจ้าต้องอยู่ภายใต้พระคำของพระองค์เรียนรู้ว่าเขาสอนอะไรเรามาจากพระคำเล่มไหน นะครับมาจากสิ่งไหนนะครับและพี่น้องจะสามารถมีจิตวินิจฉัยที่ถูกต้องได้ว่าอาจารย์ท่านนั้นผู้สอนท่านนั้นกำลังสอนผิดหรือสอนถูกต้องนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระคำของพระเจ้าเตือนสอนเรานะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับในข้อสิบเก้าบอกว่าพวกเขาสัญญาว่าจะให้เสรีภาพกับคนเหล่านั้นแต่ตัวเองยังเป็นทาสของความเสื่อมทรามเพราะว่าผู้ใดพ่ายแพ้แก่สิ่งใดเขาก็เป็นทาสของสิ่งนั้นนะครับหมายความว่าการที่เรามารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นไทใช่ไหมครับเราจะมีเสรีภาพในพระองค์เราจะไม่เป็นทาสของสิ่งใดเลยนะครับแล้วก็อาจารย์หลายๆคนนะครับก็ก็จะสอนว่าเอออย่าดื่มเหล้านะอย่าอย่าใช้ยาเสพติดนะอย่าเป็นคนลักเงินทองนะเราจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายไม่ได้นะครับอันนี้ก็เสริมกับข้อเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเราจะต้องทำไมครับมีชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งที่ที่เราสอนนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกับการโกหกตัวเองนะครับว่าเรากำลังพยายามบังคับให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราทำก็ทำไม่ได้ นะครับเราพยายามบังคับให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราก็ทำไม่ได้แล้วก็การบังคับเนี่ยบางทีมันเคี่ยวเข็ญบางทีมันโหดร้ายทารุณนะครับแล้วก็พยายามที่จะตำหนิติเตียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาควรจะเตือนสติคนแรกคือตัวเองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลองดูนะครับคนที่พี่น้องกำลังสนใจกำลังรับการสอนอยู่นะครับถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาสอนมันถูกไหมพี่น้องลองดูชีวิตของเขานะครับแต่พี่น้องต้องมีพระคำของพระเจ้าก่อนนะเพื่อจะมาเปรียบเทียบกันว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่านะครับแล้วดูจากชีวิตของเขาครับว่าชีวิตของเขาเนี่ยสอดคล้องกับพระคำไหมนะครับพี่น้องที่รักครับนอกจากนั้นนะครับพระคำของพระเจ้าก็ยังสรุปเอาไว้ในข้อยี่สิบสองบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็เป็นไปตามสุภาษิตซึ่งเป็นความจริงว่าสุนัขเลียกินสิ่งที่มันสำรอกออกมาและสุกรที่คนล้างมันให้สะอาดแล้วกลับลุยลงไปนอนในโคลนอีกนะครับพี่น้องที่รักครับคนที่เป็นผู้สอนเท็จผู้เผยพระวจนะเท็จนะครับสุดท้ายเขาจะไม่สามารถปิดบังธรรมชาติที่แท้จริงของเขาได้เลยนะครับเขาจะสำรอกในสิ่งที่เขาสอนออกมาแต่ว่าเขาจะเลียกินก็เหมือนกับคนที่ถ่มน้ำลายรดฟ้าครับพูดไปแล้วแต่ตัวเองทำไม่ได้นะครับ ชีวิตของเขานะครับถ้าเกิดเขาเป็นสุกรเขาเป็นหมูนะครับหมูเป็นสัตว์ที่ไม่สะอาดใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเขาจะพยายามเป็นสิงห์เป็นเสือเป็นอย่างอื่นที่ดูสะอาดสะอ้านสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะปิดบังธรรมชาติที่แท้จริงนะครับเขาก็จะลงไปเล่นโคลนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะดูว่าผู้ใดเป็นผู้เผยวจนะเท็จหรือว่าแท้นะครับเราจำเป็นที่ต้องดูจากชีวิตของเขาเป็นหลักเลยว่าชีวิตของเขานี่เป็นอย่างไรนะครับคำสอนของเขาเป็นอย่างไรชีวิตของเขาสอดคล้องกับคำสอนหรือไม่และคำสอนของเขาสอดคล้องกับพระวจนะพระคำหรือไม่หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเมื่อพี่น้องได้เดินผ่านทะเลทรายอันแห้งแล้งเหมือนกับชีวิตของเรานะครับพี่น้องจะสามารถหาบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำที่สามารถผลิตน้ำได้นะครับก็คือผู้ผู้รับใช้ผู้เผยวจนะผู้สอนนะครับที่สามารถเป็นภาชนะที่นำพาพระพรหรือน้ำแห่งชีวิตของพระเจ้าเนี่ยมายังพวกเราทั้งหลายทุกๆคนอย่าเสียเวลากับผู้สอนเท็จอย่าเสียเวลากับคำสอนที่ไม่เป็นความจริงตามพระวจนะนะครับขอพระเจ้าปกป้องเราทุกคนให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงปกป้องพิทักษ์รักษาเราทั้งหลายให้พ้นจากคำสอนเท็จขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดที่เราจะมีหูที่ไวเราจะมีสติปัญญาและเราจะมีใจที่เชื่อฟังพระองค์และรู้ว่าคำสอนของผู้สอนเท็จนั้นเป็นอันตรายกับพวกเราขออย่าให้เราไปที่บ่อน้ำไร้น้ำนั้นแต่ขอให้เราไปสู่น้ำแห่งชีวิตที่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตเมื่อเราดื่มจากพระองค์แล้วเราจะไม่กระหายอีกเลยขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยเถิดเราจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อพระคำของพระเจ้าจะไม่กระจุกและกระจายออกไปยิ่งถ้ากดสั่นกระดิ่งด้วยยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่าคลิปใหม่ๆจะเข้ามาแล้วก็มันจะมีโอกาสได้เตือนสติเตือนใจของเรานะครับปีใหม่แล้วนะครับอยากเชิญชวนพวกเราเนี่ยมาพัฒนาชีวิตของเราด้วยการใช้พระคำของพระเจ้าเนี่ยในการพัฒนาชีวิตของเราแน่นอนนะครับบางคนอาจจะอ่านไม่เก่งบางคนอาจจะตีความไม่คล่องนะครับ cgntv จะเป็นสื่อหนึ่งนะครับที่ทำให้พี่น้องสามารถเข้าถึงพระคำด้วยพระคุณของพระองค์อย่างแท้จริงผ่านทางผู้รับใช้หลากหลายที่จะทำให้พี่น้องเข้าใจและเข้าถึงและสามารถนำสิ่งเหล่านั้นไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้จริงๆหวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งพระพรของเราเป็นปีที่เราได้ถูกสร้างด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับขอพระเจ้าอวยพรครับ